ສະບາຍດີທຸກຄົນ ແລະສະຫວັດດີຈ້າ ມື້ນີ້ມາພົບກັບຊ່ອງน้องเอิร์นสาวลาวเด้อจ้า มื้อนี้สาวลินกับสาวหญิงมาชวนไปหากะปูเนาะ มาเบิ่งกันว่าสิได้หรือบ่
ไปทุกคนไป
ไป เห็นแล้วบ่อ่าสาวหญิงมา
มาแล้วจ้า
อืมมาเยี่ยงมามาเยี่ยงกะปูหากพ้อหอยก็เอาหอย หอยเดือ
ธรรมดาบ่
อืมหน่วยบักใหญ่หนึงตัดสินใจเยี่ยงบักหอยบ่เนาะ <laughs> เยี่ยงกะปูแล้วเยี่ยงบ่เป็นบ่เคยเยี่ยงเห็นอีกแล้วอ่าตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดได้สามหน่วยแล้วตอนนี้
เพิ่นออกไปหากินเห็ด
อ่าสาวหญิงเพิ่นเห็นแล้วกะปู
กำลังเป็นแม่หัวสาวกระปูยังบ่เฒ่าเด้อจ้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เข้าสู่ช่องน้องเอิญชาวลาวเด้อมื้อนี้
กินหมดหลายดิห้าสอนเลยเนาะ
โอ้ตายตายตาย
ตกอันนี้ห้าสอน
จ้าสาวหญิงน้ำมันขนาดสองเลย
สอง
บ่แม่นจับปลาสองมือ อันนี้จับกะปูสองมือ
จับกระปูมือเดียว
ใส่ซองโต
เอออยากว่า
สองโต
ว่าบ่ถือ
เว้าบ่เป็นอยากเว้าก็ได้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มาซะยิตัวนึง
ใส่กับคนใหม่รีบๆเก้ยครบ
ให้
พี่น้อง
ให้สลินจับให้
นี่ทุกคนจับกระปูมือเดียวเด้อพี่น้องมื้อนี้เสียงสิงบ่สองตัว
โอ้ตัวนี้นะบ่ใหญ่ปานใด
จักมื้อสิเชื่อมนี้มันหาแผงบ่ได้
หลังจากเยี่ยงกะปูมาเมื่อคืนนี้เนาะ เราก็สิมาจี่ หมากหอยได้สามหมาก มาตื่นมาเช้ามาเหลือหน่วยหนึ่ง มันไต่ไปเบิด แต่เสียดายหมากหอย แท้ละสามหน่วย ตื่นเช้ามาเหลือหน่วยเดียว ลืมขังใส่ของไว้ ງາມຈົນໄໝ້ ງາມກະປູ ແຊບແຊບ ງາມກະປູ ສຸກແລ້ວ ກະປູສອງສາມໂຕ ຕົວນີ້ແຮງນ້ອຍ ຕົວນີ້ນ້ອຍ ໝາກຫອຍກໍສຸກແລ້ວ ມາເด้อ ເນື້ອທາງໃນເພິ່ນກໍຊິປະມານນີ້ເນາະ ມັນຢູ່ບໍ່ ກຳລັງເລີ່ມຊິມັນໆເນາະ ຕົວນີ້ມັນແຕກຊ້ຳ ກະດອງແຕກ ມັນໄໝ້ໂພດ ແກະແກະແລ້ວກໍເອົາເກືອໃສ່ແລ້ວກໍຈ້ຳກິນເນາະ ຕົວນີ້ບໍ່ຢາກມັນປານໃດ ນ້ອຍ ມາເດີ້ຈ້າ ກິນເຂົ້າເຊົ້ານຳສາວເອິນເດີ້ ຈີ່ກະປູ ໂຮຍເກືອຈ້ຳ ແຊບໆ ຂ້າວໜຽວຮ້ອນໆ ອືມ ແຊບ ຈີ່ກະປູ ໂຮຍເກືອຈ້ຳ ຍາມມື້ເຊົ້າແຊບ.
ມັນ ງາມກະປູ ງາມໃຫຍ່ເຕີບເລີຍ. <coughs> ແຊບ ເນື້ອກະປູຂ້າງໃນມັນແຊບໆ ງາມງາມ <coughs> ຊີ້ນ ຊີ້ນກະປູ. <laughs> ນີ້ ໜອກໃຫຍ່ໆ ມັນເນື້ອຫຼາຍ ແຂ້ວບໍ່ດີຫຍ້ຳບໍ່ໄດ້ເລີຍ. ເປືອກກໍຊິມີຄວາມແຂງແດ່ ຟັງຈາກສຽງຄົບໂລດ ດັງໂປະໂປະ. ນີ້ ເນື້ອເພິ່ນກໍຊິປະມານນີ້ເນາະ ຂາວໆ ແຊບໆ. ຜູ້ໃດເຄີຍກິນແດ່? ອືມ ມັນກັບເຂົ້າ. ແຊບ. ມີຕົ້ມໄຂ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ຕອນເຊົ້າມື້ນີ້ ອາຫານເຊົ້າມື້ນີ້.
ງາມນີ້ບໍ່ໃຫຍ່ ງາມນ້ອຍ. ກິນຍາກ. โอเคเนาะทุกคน หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ จั่งใดก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจให้น้องเอิร์นสาวลาวแหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้สบายดี บ๊ายบาย.